สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ศาลตลิ่งชัน สืบเสร็จแล้ว นัดฟังคำพิพากษา สิบหก ธันวาคมตอนบ่าย ฮะ แรก ศาลท่านนัด สิบห้า ธันวาคม แต่จำเลย ยกมือค้าน เสียงเบาหวิว สิบห้า ผมติดคดีที่สงขลาครับ อีฉันว่าข้าแต่ศาลคงจะแอบร้องอุตตะในใจ คดีชุกกว่าศาลเสียอีก ฮ่า ปอลิง สิบห้า ธันวาคม พี่เถย ต้องไปขึ้นศาลสงขลา อธิบดีกรมการค้าภายใน ฟ้องข้อหาหมิ่นประมาท ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ถึงคิวเถยเดินสายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า อยากให้วันที่ สิบหก ธันวามาถึงไวๆจังเลยค่ะ เย่เย่มงมง ถัดมานะครับบอกว่า เถยคิวเยอะกว่านักร้องอีกแน่ ถัดมานะครับบอกว่า ทริปเถยทั่วไทย ถัดมานะครับบอกว่าคดีเยอะกว่าทรัพย์สินอีก ถัดมานะครับบอกว่าทะแนะงานชุก ถัดมานะครับบอกว่า สิบหก ตรงกับวันลุ้นหวย แต่พี่เถยน่าลุ้นยิ่งกว่าหวย ถ้านับโทษคดียาวเป็นหางว่าว เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไปในตัว ถัดมานะครับบอกว่า ต่อแต่นี้คงจะต้องเดินสายยาวไปค่ะ ลูกพี่ทำคนอื่นไว้เยอะ นี่เราถัดมานะครับบอกว่า วันนี้มีเรื่องตลกอะไรอีกไหม เหลาให้ฟังหน่อยป้า ถัดมาครับบอกว่า โอ้โห เดินสายเป็นซุปตาเลย แฮชแท็ก ยังเหลืออีกหนึ่งนะคะ รอดูอยู่ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าขอให้สมหวังครับ ถัดมานะครับบอกว่า ต่อไปนี้ก็สมฉายาเถยทั่วไทย เดินให้ขาพันกันเลยทีเดียวฮิ้ว ถัดมานะครับบอกว่าชีวิตนี้จะค้าความตลอดชีวิตไม่คิดหากินทางอื่นแล้วหรือครับ แล้วเล่นค้าความกับทนายของจริง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะ สมาชิกทุกๆท่าน ตลิ่งชัน ยังชัน ต่อวันสุดท้าย ไก่ของพี่เถยยังไม่หมดเล้า มาวัดกัน ใครเจ๋ง ระหว่างโจทก์ ใช้ตัวเองเป็นพยานเพียงปากเดียว และจำเลยพาไก่ เอ้ย พี่ตำรวจมาร่วมเป็นพยานห้าปาก รวมทั้งปาก เริ่มเลียของตัวเองอีกหนึ่ง เป็นหกปาก สุดท้าย ทนายทีจะขยี้เหนือมือซักอันดับหนึ่งอย่างทนายเกิดผล หรือไม่ลุ้นกันต่อ วันนี้นอกจากตลิ่งชันจะลุ้นระทึกแล้ว ยังมีอีกคดีที่ต้องลุ้นผลกันเยี่ยวเหนียว อย่าคิดไปไกล เราไปกันแค่สมุทรปราการนะคะ มุกดาหารเป็นไงไม่เกี่ยวกับเราฮา ได้ข่าวแล้วจะมาเล่าให้รู้กัน พฤหัสบดี สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่ามาเกาะติดสถานการณ์ค่ะป้า ถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะป้าบุหลันขา ถัดมานะครับบอกว่าไปจีบลุงมงคลมายัง ถัดมานะครับบอกว่าเพิ่งกลับมาค่ะ พักนิ้วก่อน ถัดมานะครับบอกว่าตลิ่งชันนี่แถวบ้านผมเลย น่าจะไม่ได้เห็นคุณเถยตัวเป็นๆ จะได้ขอลายเซ็น เอาเท้าไปเหยียบเสียหน่อย ถัดมานะครับบอกว่าไปเจอมันแล้ว จะเอาลายเซ็นมาเหยียบทำไมคะ เหยียบมันเลยตัวเป็นๆน่ะ ดีกว่า ฮากว่าเยอะ ถัดมานะครับบอกว่าครับนะ ผมลืมคิดไปเลย ถัดมานะครับบอกว่ารักป้าค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าป้ายาน นอนนาสบายใจ ปล่อยหาข่าวกันเอง โลกมีแต่ผู้สู่รู้ ถัดมานะครับบอกว่าเถยพกไก่มาเป็นฟาร์ม ถัดมานะครับบอกว่าสงสัยคำขอท้ายฟ้อง ที่ทนายโจทก์บรรยายพฤติกรรมแห่งคดีร้องขอให้ศาลลงโทษจำเลย อาจยาวเป็นหางว่าว จึงทำให้ใครบางคนมีอาการเสียวไส้ติ่งก็เป็นได้ ความคืบหน้าล่าสุด ศาลจังหวัดมุกดาหาร สั่งจำคุกลุงพล ประทุษร้าย นักข่าว สอง เดือน ปรับ หนึ่งหมื่น บาท ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร ศาลนัดฟังคำพิพากษา คดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ยื่นฟ้องนายชัยพลวิภา จำเลยในความผิด ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด ไม่กระทำการใด หรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ชื่อเสียง หรือทรัพย์สิน ของผู้อื่น หรือโดยใช้กำลังประทุษร้าย จากกรณีเมื่อ สิบเก้า มกราคม หกสี่ นายชัยพลวิภาจำเลย เข้าแย่งไมค์สื่อทีวีดิจิตอลช่อง สามสิบสี่ อมรินทร์ทีวี ซึ่งผู้สื่อข่าวช่องดังกล่าว พยายามชี้แจงว่าได้เข้ามาทำหน้าที่ตามปกติ หลังจากนั้นได้โผเข้าไปใส่ ก่อนทุบหลังสองครั้ง พร้อมกับผลักไหล่ ก่อนจะพยายามบีบคอ และกระชากหน้ากากอนามัยออก ชั้นพิจารณาจำเลยให้การรับสารภาพศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วจึงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามศูนย์เก้า วรรคแรก สามเก้าหนึ่ง เป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษในความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดโดยใช้กำลังประทุษร้ายซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุดตามปอ มาตรา เก้าสิบ จำคุกสองเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท จำเลยรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุกหนึ่งเดือนและปรับ ห้าพัน บาท พิเคราะห์ผลการชันสูตรบาดแผล ผู้เสียหายแล้วไม่ปรากฏอันตรายร้ายแรง และจำเลยได้ลุแก่โทษ โดยนำเงินค่าเสียหายมาวางศาล จึงให้โอกาสแก่จำเลยโดยรอการลงโทษจำคุก มีกำหนดหนึ่งปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบหก หากจำเลยไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ส่วนที่โจทก์ขอให้นับโทษจำคุกในคดีนี้ต่อจากโทษในคดีอื่น ในคดีดังกล่าวยังไม่มีคำพิพากษาจึงยกคำขอในส่วนนี้
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะ เช้านี้ตลิ่งชัน อยู่แน่นอน รับรองไอ้เถย ลื่นไหลไส้แตก อีกรอบ ที่ฮาหนักคือวันนี้แหละ จะได้แหกคนดีสีพระประแดง ที่ว่าคนอย่างผมไม่เคยโกงใคร จะจะคาสาร เครื่องซักผ้าตราทนายเกิดผล คงจะขยี้มันอีกตามเคย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าป้ายานอย่าลืมเอาภาพตอนที่มันจนมุมมาให้ดูด้วยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ถัดมานะครับบอกว่ามันจะมีชีวิตอยู่ได้ ทันดูลุงตู่เปิดประเทศใช่ไหมป้า ถัดมานะครับบอกว่าคึกคักจังแปะเอ้ย ถัดมานะครับบอกว่าทนายเกิดผลคงขยี้จนเลือดซิบซิบบนหนังหัวแน่ๆ ถัดมานะครับบอกว่าทนายเกิดซักเก่ง เอาให้แปะจุดจุดจุด ถัดมานะครับบอกว่า ใกล้ละใกล้ละ มารอดูป้าเตรียมเหยียบหัวเหม่งค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า รอวันนี้มานานแล้วค่ะ ขอให้จัดมันหนักๆ จะได้หุบปากเน่าๆของมันสักที ถัดมานะครับบอกว่า ดีที่พี่ไม่ฉี่รดที่นอน ถัดมานะครับบอกว่าใจจดใจจ่อ รอดูค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ป้าเรานี่ก็ช่างสรรหาทำรูป ถัดมานะครับบอกว่า รอฟังมันกลับมาว่าจะไลฟ์อะไรยังไงอีกนะ รอดูความตอแหล ถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทีมทนายสู้ๆค่ะ ถัดมานะครับบอกว่ารอฟังข่าวอยู่นะคะป้า ถัดมานะครับบอกว่า ปูเสื่อรอขยี้มันให้แตกเลย ทนายเกิดผล ตัดหวีไปให้มันหวีผมด้วย เดี๋ยวผมมันยุ่ง เพราะโมโห หัวฟัดหัวเหวี่ยง ถัดมานะครับบอกว่า ขอเป็นกำลังใจให้ทนายทั้งสองนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า จะเจอจุดจบของกิ้งกือไหมคะ